แบบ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  เป็นการเป็นงานเสียงเลย คนอย่าง
อีนั่นเปิด
ป่าแบบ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  ในเวลาทำ หาประจำ
คนหนึ่งเล่น คนหนึ่งนอน
อืม
อ๋อน้องที่มาสวดมนต์นำเฮาดีๆนั่นบ่
แมน บักหน้ามนต์ๆนั่นน่ะ
เออๆ
มีแต่บักอันมีแต่หมอลำอัน
ไหนตา ปากตัวนี้ ไหนตา นี่ไงตา ตา จมูก ปาก หู คอ
เอาใครจะไปบอระบือยกมือขึ้น
เนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่ใครจะไปบอระบือยกมือขึ้น ใครจะไปหาหมอยกมือขึ้นเอ้ยจะไปฉีดยา ไม่ถึกใจมันหลายพี่น้อง
ไม่ ถอยมานี่ถอยมานี่ถอยก่อนเกียร์ถอยก่อนเกียร์ถอย
โอ้ยจ่อยแห้งเลยร้าน
โอ้ยมาถอยแห้งแท้ข่อยกัดสิล่มสันตัว อ้วน
อยู่จะอยู่เอานะ อีกคนหนึ่งนอนแล้วพี่น้อง
หักล้อตรงๆสิ เออหักล้อตรงๆ น้องพลอยอีกแล้ว จอนี่จอนี่โอปาปา จอนี่จอนี่ไอปาปา โนปาปา จอนี่จอนี่ yes ปาปา อุ้ย
กระจกเลย
จอนี่จอนี่โนปาปา จะพูดเรียวข่อยได้
อันนี้น้องเพชรน้องเพชรหนักโอ้ยน้องพลอยนั่งรถอยู่โอ้เออเดี๋ยวเห็นไหมเขาชื่อน้องพลอย
โอ้โนโนโนโอ้นมนมคือหัวนั่นเห็นไหม ว่าแล้ว
สบายดีเต้าแฝดสบายดีจ้า
สบายดีค่ะ หนูเป็นสาวน้อย100ชุดค่ะ จากนี่ไปถึงเที่ยงหนูก็จะเอา3ชุดนะคะ
ขอบคุณชุดจากป้าๆแม่ๆพี่น้องเด้อ
ใส่คือหลายนี่หนิงซื้อให้มันเสื้อขาวใส่มานั่งรถมันเมื่อกี้น้องเพชรเอาตลอดทางเลยวะนี่จอดทุกปั๊มไม่ได้จอดดูหลายก็ไหวเอาทั้งรถเลย
ขี่
หมู่เจ้ามาฮอดจักโมง
จากโมงเขามาหอย5-6 โมงบ่
ทำอยู่
5-6 โมงบ่ จอดปั๊มแน
สิว่าจังไดเด็กน้อยเฮาแต่เฮากินบักแตงโม
่ จอดปั๊มรู้เพราะว่าขากลับ
เทิงอยากนอนเด้พี่น้องนี่เบิ่งตาแต่ว่าเทิงอยากนอนเทิงอยากเล่น
ไหนไหนลูกพ่อพ่อจ๋า
พ่อกับน้าอาร์ตขึ้นไปนอนแล้ว
จ้าจ้า
ไปก็สิรับแล้วดิ
จ้า จ้า จ้า
น้องเพชรนอนตื่นแต่เช้าบ่บ้างมื้อเช้า
อ๋อ ไม่4 โมงก็ตื่นไหม
สี่แล้วเนาะ
ป๊าดคราวเดียว
แป๊บเดียวนี่
นี่เห็นโทรมาปลุกแล้วเมื่อเช้านี่พอพากันลุกจากคน6 โมงแน่นอนเขาลุกเมื่อเช้านี่ นอนดีไหมเขาก็นอนดีไหมโอ้ยนอนเฮีย
เมื่อยรถเนาะ
โอ๊ยข่อยขี่ซุมื้อข่อยคือบ่มีใหญ่
โอ้ย นั่งรถขากู
ทั้งผัก
แม่นเทิงอยากเล่นเทิงอยากนอนพี่น้อง ถอยรถป้ายแดงเลยเต้าแฝด อัน
มันๆนะจ้านี่ป้ายแดง
ป้าๆส่งมาให้คือจั่งใดดอกผู้ใดส่งมาให้บุนี่
ชุดนี้พี่ออน
อ๋อพี่ออน
ส่งมาให้
ขอบคุณพี่ออนนะครับ
จ้า จะใส่ให้ครบทุกคนนะคะ ใส่ให้ครบทุกชุดเลยค่ะ
กินยัง
กินอันข้าวโพด
เอาบ๊ายบายบ๊ายบาย เว้ยบอกเห็นหยังก็เห็นได้พี่น้องแต่สร้างจังหยังนี่
เพิ่นมาขอถ่ายรูปอยู่เทิงรถตู้ว่าสิย่านเนี่ย